วันนี้ก็ว่างๆครับผมก็
ไอ้ตีจุบุมันมาไง
ตีเล่นกันนะ
ตัดบุฟเฟ่ต์
ที่สำเริงฟิชชิ่งนะครับผม
แล้วก็เงียบ อยู่บ้านดีๆก็ตกตรงนั้นไง สะพานวัดโนดเตี้ย
ก็ว่างๆก็เข้ามานั่งตกปลาเล่นนะครับที่
บ่อไง
สำเริงฟิชชิ่งนะครับ
ที่เจริญไงติดสะพานอ่ะ
ตัวละสามสิบบาทนะครับ ส่วนปลาก็ชักออกเอานะครับ
รู้จักเหรอ
อันนี้เป็นบ่อสวายนะครับ
ไอ้บ่อที่เป็นร้านอาหารนะ
ตรงนี้ก็จะมีบ่อ พวกปลารวมนะฮะ
ใช่
นี่คนน้อยนะครับ
ที่ติดกับสะพานเลยอะ รถป่าจะมองเห็นบ่ออยู่ซ้ายมือ
ตีไม้แรกนะยังนิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับ สวายแบนครับผม วายแบน มาอีกแล้ว สวายแบน ไงจ๊ะ ดูสิจ๊ะ โก นี่ฮะ สวายแบน กำลังดีนะฮะ
แล้วไม่จับตัวปลา
เต็มปาก เต็มปาก มัสตาร์ดครับตัวเบ็ดนะ โอ้ใจเย็นดิเฮ้ย จะปวดยากอะไรขนาดนั้น เต็มปากเต็มคำครับเบ็ดคมมาก
ดินแล้ว
ดิ้นดิ้นสัก
ดูตังค์ตัวเองมีป่ะ
อืม
เห็นสิ
หนูมีห้าบาท
อ่ะมา โอเค
สวายแว่นครับคุณผู้ชม มา เข้าต่อ เฮ้ย หมดแรงครับ
เลือดแล้ว
แรงเสร็จครับ
น่าจะโดนหลายหลายคันแล้วคันตัวเนี้ย
ฮะ
มันน่าจะโดนหลายคันแล้วแหละปากเลือดแล้ว
ไม่โดนหลายขั้นหรอกโดนเราเนี่ย
ดูดิ
โดนแล้วมันกินอีกหรอก สวายแว่นครับพี่น้องครับ บ่อสำเริงฟิชชิ่งครับวันนี้ก็ สนุกสนานปาร์ตี้ เต็มข้อครับตัวนี้ครับ กับตัวเบ็ดมัสตาร์ดนะฮะ โอ้ย อินซีไอ้น้อง อย่าอินซี นี่ครับมัสตาร์ด อ้าวเมียจับสิ จับใส่กระชัง ตัวเท่ากันเป๊ะ ตัวเล็กนิดหน่อย จะคัดไซส์เข้าไป สไลด์มาสไลด์ อยู่เวเอ้ยหน้ากู เห็นก็ลื่นเหลือเกิน ใช่น้องปิมเยอะครับตัวนี้
เสือก
ได้ยินไหมคุณผู้ชมเต็มเต็มครับ เต็มเต็มคำครับ ปิมเร็ว
ไม่
ลุกมาแป๊บนึง
ภาษาไทยรู้เรื่องป่ะมึงอะ ไม่
อยากให้เธอวัด
อืม
แป๊บนึง
ไม่ต้องอ่ะมึงจะเอากูไปเยะไปล้อกูรู้อย่ามาสันดานเสีย
ไม่รอเร็วดิ นี่ทำเงี้ยปืด
ไม่
ดึงปืดเงี้ยมาเร็วดิตามนี่แล้ว
อืม
มาอยู่ใกล้แล้วเร็ว จะเล่นให้มันอ่อนก่อน
ไม่เอา
ไปดิ
ไม่ เออ
แป๊บนึง
พูดไม่รู้เรื่องไงวะ
เดี๋ยวเธอมาอยู่นี่แล้ว เร็วดิเร็วดิ ใช้ดีนะตอนนี้นะ มันก็พูดเธอก็ไม่ไม่ไม่อยู่
ดูดิดูแรงเลยมึงยกยังไม่อยากจะขึ้นเลย
มันใหญ่ นี่ใช้ได้ ใส่ดี ครับผมตอนนี้ มาอีกดึงมาดึงเรื่อยๆดึงไปใกล้นู่นเลย ตอนนี้นะฮะน้าปิมนะฮะจัดแล้วครับหนึ่งตัวครับเดินไปตรงนู้นเลย เดินข้างหน้า ดึงมาดึงออกมาข้างนอกเออดึงมามาดึงมามาม้วน ม้วนดึงมามา ม้วนดึงมามาดึงมามาม้วนม้วนอีกม้วนอีก ม้วนแล้วดึงม้วนแล้วดึง
ตัวเองแรงมันเยอะ
ม้วนแล้วดึง ม้วนแล้วดึงออกมาเออ ม้วนอีกไปนู่นแล้วเดินตามไป ม้วน เออ มาแล้ว เดี๋ยวชมหน้าครับพอพอพอปิดปิดให้ยกขึ้นมาปิดข้างหน้ากัน เออจับเอ็นด้วย วาง แล้วปิมครับชูนิ้วหน่อยสุดยอดไหมครับ นี่ครับผลงานน้าปิมนะฮะ สุดยอด ปลดครับ อ้าวจำกำกำจุกบนเลยกำ เออยกมากำกำกำข้างหน้าก่อน กำข้างหน้า
เนี่ย
เออ มาทำไม
ทำไงต่อเราทำไม่เป็น
เอ้าวัด วัดปึ๊บ วัดแรงเออเดินข้างหน้า เดินไปเดินไป หมุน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  หมุนแล้วก็ดึงหมุนแล้วก็ดึง นี่ครับนับปิมครับสุดยอด น้องปิมสายเยอะครับ มาเดินไปนู่นเลย
หลุดไปแล้ว
ไม่หลุดมันตามมา ม้วนดิม้วนแล้วก็ดึงม้วนแล้วก็ดึง เออม้วนแล้วก็ดึงเดินข้างหน้าเดินไปนู้น เดินไปหน้าสะพาน มาแล้วครับมา <laughs> สุดยอดครับโอ้โห action action น่าดูครับ ลากไปลากไป จับจับสายครับ จับสายด้วย แล้วก็ดึงขึ้นมาฮะ วางครับ สุดยอด <laughs> สุดยอดครับ นี่ถึงก็ต้องรวบผมวัด <laughs> โอ้ game over ครับทุกคน เบ็ด เบ็ดหักครับ นี่ฮะ น้องปิมเยอะถ้าเบ็ดหักไปเลยครับอวสานครับ กลับบ้านครับผม เบ็ดเอามาตัวเดียวนะครับมาใบเดียวด้วย เรียบร้อยครับ เบ็ดหัก กับตัวน้อยๆโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาละครับวันนี้ก็ต้องจบลงดีเพราะว่าเบ็ดเราหมดครับ เบ็ดเอามาตัวเดียวนะครับ แล้วก็น้องปิมเยอะซะหักไปเลย เราต้องกลับบ้านครับ แล้วก็พอดีว่ามีงานด่วนเข้ามาด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องลาไปก่อนแล้วกันครับ ผมก็ยังไงนานๆท่านไหนท่านไหนสนใจนะครับก็มาได้นะครับสำหรับที่นี่ครับสำเริงฟิชชิ่งฟาร์มอยุธยานะครับ ก็บ่อมีหลายบ่อนะฮะมีปลาหลายชนิดเลยครับคันละสามสิบบาทนะฮะถ้าสนใจก็มาได้ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ